หลวงปู่ศิลาทำนายไว้ สงครามไทยเขมรใกล้จะจบลงแล้ว กรรมจะตามสนองตระกูลฮุนเซน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เสียงปืนที่ดังขึ้นในห้วงเวลานี้ไม่ได้เป็นเพียงเสียงของอาวุธ หากแต่เป็นเสียงสะท้อนของกรรมที่สั่งสมมายาวนานนับร้อยนับพันปี กรรมของแผ่นดิน กรรมของผู้ปกครอง และกรรมของประชาชนผู้ไม่มีทางเลือก เสียงเหล่านั้นดังทะลุผ่านพรมแดน ผ่านประวัติศาสตร์ ผ่านคำโกหกที่ถูกปลูกฝัง และผ่านความเงียบงันของความจริงที่ถูกปิดผนึกไว้ภายใต้อำนาจ หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ว่า สงครามนี้จะไม่ยืดเยื้อเกินเดือนมกราคม พ.ศ. 2569 และแผ่นดินไทยจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ไม่ใช่เพราะความโหดเหี้ยม ไม่ใช่เพราะความกระหายเลือด แต่เพราะกรรมของผู้ที่ก่อขึ้นเริ่มสุกงอม ถึงการต้องชดใช้ คำทำนายของท่านไม่ได้กล่าวด้วยอารมณ์โกรธแค้น หากกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นสงบของผู้เห็นปลายทางแห่งเหตุและผล ตระกูลผู้มีอำนาจที่ยืนอยู่บนซากศพของประชาชนตนเอง ยืนอยู่บนคำโกหกและความหวาดกลัว ไม่อาจหลบหนีผลแห่งการกระทำไปได้ กรรมไม่ได้รีบร้อน แต่ไม่เคยลืม เมื่อถึงเวลามันจะตามทวงคืน ทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยงตรง ไม่มีอาวุธใดต้าน ไม่มีอำนาจใดต่อรอง เมื่อเราไปถามครูบาอาจารย์ของเรา ท่านไม่ได้กล่าวถึงสงครามด้วยความตื่นเต้นหรือยินดี ท่านเพียงกล่าวว่า จอมทัพของแผ่นดินนี้จะเอาคืนทุกตารางนิ้วที่เป็นของแผ่นดินไทย คำว่าเอาคืนไม่ได้หมายถึงการรุกราน แต่หมายถึงการทวงสิทธิ์ที่ควรเป็นของเราแต่ต้น ท่านกล่าวต่อว่าเสี้ยนหนามที่ฝังอยู่ในแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นผู้แฝงตัว ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองขายชาติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมมือกับศัตรูเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ทุกคนจะถูกเปิดโปงด้วยแรงของกรรม ไม่ใช่ด้วยการล่าแม่มด แต่ด้วยความจริงที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เหมือนซากศพที่ถูกน้ำท่วมจนไม่อาจซ่อนต่อไปได้ แผ่นดินนี้ไม่ต้องการความสะอาด เพราะความเกลียดชัง แต่ต้องการความสะอาด เพราะความจริง เมื่อเสี้ยนน้ำถูกถอดถอนออก แผ่นดินจะฟื้นฟูตัวเองอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ประเทศไทยจะกลับมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงในเชิงทรัพยากร แต่ในเชิงศักดิ์ศรีและอำนาจต่อรอง โลกจะมองเราใหม่ ไม่ใช่ในฐานะประเทศเล็กที่ต้องก้มหน้าเอาตัวรอด แต่ในฐานะประเทศที่รู้คุณค่าของตนเอง สมกับคำว่า ถิ่นกาขาว ชาวศรีวิไล ที่ไม่ได้หมายถึงความหรูหรา หากหมายถึงความเจริญที่ตั้งอยู่บนคุณธรรม ในอีกฟากหนึ่งของพรมแดน ความจริงกลับถูกบิดเบือนอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่หนังสือเรียน ประวัติศาสตร์ ไปจนถึงสื่อทุกแขนง เด็กเขมรถูกสอนให้เชื่อว่าประเทศไทยคือผู้รุกราน คือผู้ขโมยวัฒนธรรม คือศัตรูที่ต้องเกลียดชัง ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าความจริง เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาก็ไม่อาจแยกแยะได้อีกแล้ว ว่าสิ่งใดคือความทรงจำ สิ่งใดคือการปลูกฝัง และสิ่งใดคือคำโกหก ในเมื่อประชาชนถูกปิดปาก ถูกคุกคาม ถูกบังคับให้พูดในสิ่งที่รัฐต้องการ เสรีภาพก็กลายเป็นเพียงคำในพจนานุกรม ความกลัวกลายเป็นอากาศที่ต้องหายใจทุกวัน ใครก็ตามที่กล้าคิดต่าง ถูกจับ ถูกปรับ ทัศนคติ ถูกทำให้เป็นตัวอย่าง นี่ไม่ใช่ประเทศที่ประชาชนชั่วร้าย แต่เป็นประเทศที่ประชาชนถูกทำให้ไม่มีทางเลือก เราจึงไม่อาจเกลียดชังประชาชนเขมรได้เลย สิ่งที่ควรได้รับความเกลียดชัง คือโครงสร้างอำนาจที่ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ใช้ความรักชาติปลอมๆเป็นเครื่องมือ และใช้สงครามเป็นทางยึดอำนาจเฮือกสุดท้าย อาวุธที่ถูกนำออกมาใช้อย่างบ้าคลั่งในช่วงนี้เป็นเพียงล็อตสุดท้ายของระบอบที่รู้ตัวว่าปลายทางใกล้เข้ามาแล้ว ครูบาอาจารย์กล่าวว่าอีกไม่เกิน 5-10 วัน เขมรจะต้องยกธงขาว ไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่เพราะแรงกดดันจากภายในที่ไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป เมื่อคำโกหกเริ่มไม่แนบเนียน เมื่อศพเริ่มมากเกินจะซ่อน เมื่อความอดอยากเริ่มแทรกซึมเข้าไปในทุกครัวเรือน ความกลัวก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธที่รัฐไม่อาจควบคุม เราถามครูบาอาจารย์ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งว่าเหตุใดประชาชนผู้บริสุทธิ์และทหารที่เป็นเพียงเครื่องมือจึงต้องล้มตาย ท่านตอบเพียงว่านี่คือกรรมที่ผูกพันกันมาไม่มีใครหนีพ้นได้ทั้งหมด สิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่การตั้งคำถามกับสวรรค์ แต่คือการแผ่เมตตาให้กำลังใจให้ความปรารถนาดี แม้กับผู้ที่ถูกหลอกให้เป็นศัตรูของเรา ท่านกล่าวว่าเทพเทวดาพรหมพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ รวมถึงดวงพระวิญญาณในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ต่างคุ้มครองแผ่นดินนี้อยู่ แต่กรรมหนักใดที่สุกงอมก็ต้องถูกชดใช้ ไม่มีผู้ใด แม้แต่พระพุทธเจ้าที่สามารถลบกรรมแทนกันได้ สิ่งที่เราทำได้คือภาวนาให้สงครามจบเร็วที่สุด ให้ความสูญเสียหยุดลง ให้ผู้มีอำนาจที่โหดเหี้ยมล่มสลายไป พร้อมกับระบอบที่กดขี่ เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝั่งมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ในวันที่ไม่มีปืนชี้ใส่กัน เราไม่ได้ต้องการเห็นเขมรพ่ายแพ้ เราเพียงต้องการเห็นความจริง ชนะคำโกหก ต้องการเห็นประชาชนเขมรได้มีโอกาสคิดด้วยตนเอง ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกเขียนด้วยความแค้น และได้มีผู้นำที่มองประชาชนเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องมือ หากวันนั้นมาถึง การสร้างกำแพงอาจไม่ใช่กำแพงแห่งความเกลียดชัง แต่เป็นเส้นแบ่งเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างเยียวยา ได้พัฒนาตนเอง โดยไม่ต้องใช้เลือดเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์อีกต่อไป แม้กรรมถูกชดใช้ครบ วงจรแห่งความแค้นก็อาจสิ้นสุดลง เหลือเพียงบทเรียนให้มนุษย์รุ่นหลังได้จดจำว่า อำนาจที่ตั้งอยู่บนความกลัวไม่มีวันยั่งยืน และประเทศใดที่ใช้ประชาชนเป็นเชื้อเพลิง สุดท้ายก็จะถูกไฟนั้นเผาผลาญตนเอง และในวันที่เสียงปืนเงียบลง เราหวังเพียงว่าเสียงสวดมนต์ เสียงเด็กหัวเราะ และเสียงชีวิตที่กลับมาเดินหน้าต่อจะดังขึ้นแทนที่ เพื่อยืนยันว่าสงครามอาจเกิดจากมนุษย์ แต่สันติภาพก็ต้องเริ่มจากมนุษย์ด้วยเช่นกันหากวันหนึ่งประชาชนไม่ถูกบังคับให้รักชาติด้วยความแค้น หากวันหนึ่งประวัติศาสตร์ไม่ถูกเขียนด้วยเลือดฝ่ายเดียว หากวันหนึ่งผู้นำกลัวความจริงมากกว่าประชาชน วันนั้นสันติภาพจะไม่ใช่คำอธิษฐาน แต่เป็นชีวิตปกติที่ไม่ต้องภาวนาให้รอดในทุกเช้า สันติภาพไม่ใช่จุดจบของสงครามเท่านั้น แต่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นมนุษย์อีกครั้ง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ